สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับท่านใดนะคะ อยากปลูกหอมกินเองแบบง่ายๆแต่หาซื้อพันธุ์หอมไม่ได้นะคะแนนแนะนำเลยว่าถ้าเราจะปลูกหอมกินใบนะคะ ใช้หอมที่เราหาได้ง่าย ๆนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวแนนจะ พาเพื่อนๆนะคะ ปลูกหอมโดยใช้หอมที่ซื้อจากแมคโครโลตัสนะคะ หรือว่าห้างสรรพสินค้าก็ได้ค่ะสำหรับหอมนะคะที่เรานำมาปลูกกินใบจะเป็น หอมมีหลากหลายชนิดนะคะ หอมที่ปลูกง่ายๆ ก็จะเป็นกลุ่มของหอมแดงค่ะ แต่เทคนิคการเลือกหอมนะคะแนนแนะนำเลยว่าถ้าเราไปเลือกหอมนะคะ แนะนำให้ซื้อหอมที่ขายส่งนะคะ ได้แก่ หอมที่อยู่ตามแมคโครนะคะเขาจะมีลักษณะที่ดีมากๆเลยก็คือให้เลือกเอาหอมที่จุกของเขาเริ่มงอกแล้วนะคะ เวลาที่เรานำมาปลูกจะงอกง่ายค่ะ แต่ถ้าใครที่เลือกเอาหอมที่เป็นหอมที่เพิ่งเก็บใหม่นะเวลาปลูกหอมจะงอกช้าแล้วบางทีหอมก็เน่าด้วยนะคะ ซึ่งรวมถึงกลุ่มของหอมแดง หอมหัวใหญ่และก็กระเทียมด้วยนะคะ ที่เราสามารถนำมาปลูกได้ค่ะ รอบนี้แนนจะปลูกมันฝรั่งด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบการปลูกผักของแนนลองหาดูนะคะ หาดูตามร้านค้าร้านขายส่งที่มี อุปกรณ์หรือว่าที่มีหอมกลุ่มนี้อยู่ก็สามารถเอามาปลูกได้ง่าย ๆนะคะ หรือใครเข้าไปในครัวนะคะ เห็นหอมกำลังงอกก็สามารถเอามาตัดหัวแล้วก็จิ้มลงดินได้ค่ะ ใครที่ชื่นชอบการปลูกผักแบบง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกหอมกันนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ